การประชุมวันนี้ได้ข้อสรุปยังไง แล้วก็ท่านสั่งการยังไงบ้างครับ
คือในเบื้องต้นก็หนึ่ง ก็ข้อเรียกร้องที่ท่านสสห่วงใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็หน่วยราชการเรานะครับว่ากรณีมีเหตุสงสัยว่านำทุเรียน แกะจากเวียดนามเข้ามา ในที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง แล้วมีข้อสงสัยหลายประการก็เลยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบทั้งเกษตรทั้งอำเภอทั้งศูนย์ดำรงธรรมเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะพรุ่งนี้ก็จะมีการสั่งการให้สุ่มการนำทุเรียนบางส่วนตรวจสอบดูว่ามีสารแคดเมียมสาร VY2 หรือไม่แล้วขอดูเอกสารย้อนหลังเพื่อจะนำเข้ามาจำนวน กี่หมื่นตันแล้วส่งไปปลายทางอย่างไรขอเอกสารเกี่ยวข้องวันนี้ก็ให้หน่วยงานทั้งพาณิชย์ศุลกากรแล้วก็หน่วยงานของกระทรวงเกษตรนะครับแล้วก็อันนี้เป็นปรากฏการณ์ซึ่งเราพบเห็นในพื้นที่ของจังหวัดระยองเราจะมีการวางมาตรการเพื่อป้องกัน ปีหน้าไม่ให้เหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นนั้นหน่วยงานเกี่ยวข้องก็คือหลังจากเราได้ข้อสรุปได้พบดูก่อนว่ามีการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายที่เกี่ยวข้องกฎหมายใดบ้างหรือไม่หลังจากมีการประมวลเสนอเรื่องถ้ามีพบว่ามีการกระทำความผิดตามกฎหมายก็จะดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องทุกกระทงแล้วก็ต้องสรุปเรื่องส่งให้กระทรวงเกษตรเพื่อวางมาตรการ เพราะการอนุญาตให้นำทุเรียนเข้ามาในประเทศเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ ป้องกันขอโทษถือว่าเป็นการ กีดกันชาวสวนทุเรียนของระยองเราของคนไทยเราเองเนี่ยเพราะผลไม้ชนิดนี้เป็นผลไม้เศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับมันควรอย่างยิ่งที่ต้องมีมาตรการป้องกันไม่ให้นำทุเรียนต่างประเทศเข้ามาในพื้นที่ ของประเทศไทยเพราะเรามีเกษตรกรทั้งภาคใต้ทั้งภาคตะวันออกทั้งภาคอีสานที่ปลูกทุเรียนนะครับเป็นพืชหลักเศรษฐกิจซึ่งนำรายได้ให้ประเทศมหาศาลแต่ละปีครับ
นะครับเหมือนข้อสงสัยว่าเหมือนกับถ้าทุเรียนเวียดนามน่าจะไปจีนเลยทำไมต้องกลับเข้ามาไทยเกิดไปจีน
ก็อันนี้ก็เราก็ตั้งประเด็นข้อสงสัยอยู่ไงว่ามีความผิดปกตินะครับเพราะเส้นทางจากเวียดนามไปจีนค่าขนส่งถูกกว่าประเทศไทยอย่างน้อยครึ่งหนึ่งทำไมต้องอ้อมจากเวียดนามมาประเทศไทยก่อนและจากประเทศไทยไปจีนอันนี้เราก็ตั้งข้อสันนิษฐานกันว่าหนึ่งทุเรียน ของประเทศไทยโดยเฉพาะจังหวัดระยองจันทบุรีตราดเนี่ยมีชื่อเสียงเป็นอยู่เกรดพรีเมียมอาจจะเอามาให้ผ่านประเทศไทยแล้วก็อ้างว่าส่งจากประเทศไทยไปประเทศจีนเพื่อให้ได้ราคาค่อนข้างสูง
อันนี้ถ้าจะผิดข้อหาอะไรครับท่านอย่างเงี้ย
อันนี้เดี๋ยวขอดูก่อนครับ ยังสรุปไม่ได้ขอดูทั้งหมดก่อนว่าเป็นไปตามที่เราตั้งข้อสันนิษฐานหรือสงสัยไว้หรือไม่
เช่นเอกสารการนำเข้านะครับ
ครับนำหนึ่งเอกสารการนำเข้าว่าหนึ่งเป็นต้นทางมาจากเวียดนามเราต้องดูเอกสารการส่งออกที่ import ออกไปว่าเขาอ้างว่าจากประเทศไทยหรือว่าจากเวียดนามแล้วตอนนี้ต้องให้หน่วยงานเกี่ยวข้องหลายหน่วยงานมัน ถือเป็นความบกพร่องหลายหน่วยงาน
รถและอุปกรณ์โค้ดหอมเนี่ยไว้ก่อน แล้วค่อยขอก่อนที่เขาจะเรียกว่าเอกสารมาแสดงให้มันเคลียร์ก่อน ผมเห็นการสอบรถเปล่าและเอกสารเนี่ย
นี่ตัวประหลาดเป็นตัวรัฐศาสตร์
ครับ
สับสนบอกว่าพอวันนั้นบอกจะเป็นเรื่องของเกษตรกลัวว่าทุเรียนจะต้องเสียไม่โอ้ไม่ได้อย่างนี้เกิดสงสัยไปทรัพย์ที่ใช่สิ่งที่แต่ของความคิด
ที่โรงงานแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ทำนั่นจะใดๆทั้งสิ้นตอนนี้คือยังไม่ให้โฮคือระงับไว้ตรงนั้นจนกว่าข้อมูลจะเคลียร์ถึงได้ดำเนินการต่อ
ต้องขอดูข้อมูลทั้งหมดด้วยข้อมูลนะที่ 50,000 กว่าตันปีแล้วที่ส่งออกมาที่นำเข้ามาเนี่ยส่งออกไปในรูปอะไร มันมีข้อมูลอยู่แล้วหลักฐานต้องส่งออกเรามีการเปิด LC ไม่ใช่ไม่ได้ส่งออกได้เลยก็ต้องเปิด LC หลักฐานที่มันคาไว้ทั้งหมด เพราะว่าถึงปลายทางถึงจะมีการโอนเงินได้
ผมขออนุญาต ครับ ขออนุญาตท่านผู้ว่า
พันหนึ่งถูกไหมซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แค่ในหลักทุนศาสตร์ก็ขาดทุนแล้วงั้นเขาต้องมาทำเพียงแต่หน่วยงานกันเรามาทันเขาเอง
การเนี่ยก็เป็นไปตามที่จดแจ้ง วัตถุประสงค์ ไว้หรือเปล่า อันนี้มันก็จะต้อง จังหวัดประสานได้รับมาเนี่ย ทีนี้ ในการประกอบการเนี่ยปรากฏว่า พอนำเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นวัตถุดิบแล้วเนี่ยจะมาประกอบการอะไรเนี่ย
เรื่องอะไรเนี่ย ผมบอกว่าถ้าจากเวียดนามเดินทางไปครึ่งเดียวถูกเมื่อเราเดินทางไปจีน 10,000 นั่นก็เดินทางแค่ 5,000 ไม่ต้องอ้อมมาประเทศไทยทำอะไร ต้องดูตรวจสอบเรื่องออกย้อนหลังนะในทุกจังหวัดมันจะมียอดอยู่ กระทรวงพาณิชย์
ก็จะมีข้อมูลที่ผ่านด่านกักกันพืชนะคะที่กรมวิชาการส่งให้อ่ะ ที่
ถามว่ารู้มีพาณิชย์จังหวัดด้วยพาณิชย์ไม่ได้มาแต่วันนี้ดูข้อมูลในที่ศุลกากร ที่นำเข้าสู่ออกใน
ธันวาเนี่ยนำเข้าอยู่2ประเทศนะคะนำเข้าทุเรียนแกะในแช่แข็งเนี่ย ของบริษัทเนี้ยนำเข้าเวียดนามอยู่ 50,000 ตัน นะคะแล้วก็ของนำเข้าของอินโดนีเซียอีก 48,000 ตันการอยู่แล้วข้อมูลของบริษัทเขาส่งแบบฟอร์มให้เรากรอกแล้วก็น่าจะไม่เกินภายในที่เนี่ยเขาจะกรอกกลับมาให้เราแล้วทีนี้นัดคุยทางท่านสสโยกับทางในส่วนนั้นก็ให้ทางปกครองสืบสวนไปในส่วนของเกษตรเองอ่ะคุณจะไปเอาข้อมูลนำเข้าส่งออกจาก กรมวิชาการว่าบริษัทเนี้ยนำเข้าประวัติการนำเข้าเป็นอย่างไรแล้วก็บริษัทเนี่ยเอาข้อมูลของบริษัทให้เราว่าเขาอ่ะส่งออกนำเข้าอย่าง
แรงงานคนไทยหรือต่างด้าว
ต่างด้าว
แล้วท่านเกษตร